มาดูกันต่อครับเพื่อนๆ อี พี นี้ก็ได้เวลาตั้งเสาแล้วนะครับเดี๋ยวดึงเอ็นนิดนึงนะครับเพื่อจะได้ตั้งเสาขึ้นนะครับก่อนที่จะตั้งเสาเดี๋ยวผมไปตัดเหล็กต่อเหล็กก่อนนะครับโดยเหล็กที่จะทำอาเสวันนี้ก็จะใช้เป็นเหล็กกล่องสามคูณหนึ่งนิ้วครึ่งนะครับความยาวก็อยู่ที่สิบเมตรนะครับก็เลยต้องตัดห้าเมตรสองท่อนนำมาต่อกันแบบนี้นะครับเมื่อเชื่อมต่อเหล็กสองเส้นติดกันเรียบร้อยนะครับผมก็จะทำการขัดแต่งรอยเชื่อมให้เรียบเนียนสวยงามนั่นเองครับขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการยกตั้งเสาขึ้นแล้วนะครับตรงนี้ผมก็จะช่วยกันสองคนกับแม่บ้านนะครับยกเสาขึ้นมานะครับเป็นเสาหน้าห้ายาวหกศอกนะครับเมื่อตั้งขึ้นเรียบร้อยก็จะทำการหาระดับหาแนวดิ่งนะครับหาแนว เอ็น นะครับโดยการงัดงัดเข้าไปให้ชิดกับแนว เอ็น แล้วก็เอาระดับน้ำจับเพื่อหาแนวดิ่งนั่นเองครับเมื่อได้ระดับได้ดิ่งแล้วก็ทำการกบหลุมเสาให้เรียบร้อยนะครับอัดดินให้แน่นตรงนี้นะครับค่อยๆอัดเพื่อเดี๋ยวเสาจะเคลื่อนได้นะครับเพราะว่าไม่ได้ค้ำยันนะครับผมทำเหมือนกันทั้งสามต้นเลยนะครับเมื่อตั้งเสาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับผมก็จะทำการตั้งนั่งร้านเพื่อจะทำการติดตั้งอเสนั่นเองนะครับนั่งนั่งร้านทั้งหมดสามตัวนะครับจากนั้นก็ยกอเสขึ้นไปพาดไว้แบบนี้นะครับก็จับเชื่อมติดกันให้หมดนะครับจากนั้นก็เอาตัวจันทันนะครับมาเชื่อมค้ำยันไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ประมาณนี้ก่อนนะครับมืดแล้วนะครับโดยการเชื่อมค้ำยันไว้หมดแล้วนะครับตอนนี้เสาไม่ล้มแน่นอนนะครับเดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับถ้าชอบคลิปสร้างบ้านด้วยตัวเองแบบนี้กดติดตามผมไว้เลยนะครับ